โรงเรียนบ้านม่วงเตี้ย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน มีนายปรีชาศรีสุข เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายอัศมีนมาลอ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน คำขวัญของโรงเรียน โรงเรียนดี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข เรียนรู้แบบโครงงาน ปรัชญา ปัญญาโลกัสมิปัญชูโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก กระบวนการจัดการเรียนรู้ บี เอ็ม ที Model สู่สถานศึกษาพอเพียง โดยใช้ หก กระบวนการเรียนรู้สู่ความสำเร็จ ประกอบด้วย ขั้นสำรวจเนื้องาน เชี่ยวชาญวิเคราะห์ เหมาะเจาะวางแผน ทำงานตามแปลน ประเมินทุกแผนงาน สืบสานผลงานดี มีสามขั้นตอนคือ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นเตรียมความพร้อม Be Prepare เป็นการรวบรวมข้อมูลหรือขั้นสำรวจเนื้องาน และขั้นเชี่ยวชาญวิเคราะห์ โดยวิเคราะห์งานทั้งหมดเพื่อเตรียมการวางแผน ขั้นที่สอง สิ่งที่ต้องทำ must do it เหมาะเจาะวางแผน ทำงานตามแปลน ประเมินทุกแผนงาน เป็นการวางแผนแนวปฏิบัติที่ทำตามที่ได้วางแผนไว้ แล้วประเมินผลการปฏิบัติงาน ขั้นที่สาม การนำไปใช้ to use คือกระบวนการสืบสานผลงานดี เป็นการเผยแพร่ผลงานที่ประสบผลสำเร็จ ให้แก่สถานศึกษา ชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ ที่สนใจ กระบวนการจัดการเรียนรู้ บี เอ็ม ที Model สู่สถานศึกษาพอเพียงของโรงเรียนบ้านม่วงเตี้ย ประกอบไปด้วยเจ็ดฐานการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง ฐานพระราชกรณียกิจ เรียนรู้พระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจ ด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข สี่มิติ สอง ฐานคัดแยกขยะ เรียนรู้เรื่องการคัดแยกขยะตามประเภทต่างๆ สาม ฐานเศษวัสดุแปลงร่างสร้างวิถีพอเพียง เป็นการประดิษฐ์ของใช้และของตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ ที่ได้มาจากการคัดแยกขยะ สี่ ฐานเศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงสัตว์ปีก มีการเลี้ยงไก่ไข่และการเลี้ยงนกกระทา การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงกุ้งก้ามกราม การเลี้ยงผึ้งชันโรง การเลี้ยงปลาหมอและปลาดุก การปลูกผักคอนโดและผักสวนครัว การปลูกมะนาวในท่อบ่อซีเมนต์ การทำปุ๋ยมูลไส้เดือน การทำน้ำหมักชีวภาพ การปลูกพืชไม่ใช้ดินโดยใช้น้ำในบ่อกุ้ง ห้า ฐานแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่น การทำน้ำแข็งโบราณหวานเย็นจากฟักข้าว การทำขนมโดนัท ขนมทองม้วนและขนมทองพับเพื่อสุขภาพจากฟักข้าว การทำไข่ครกนกกระทา และการทำเห็ดสวรรค์ หก ฐานการสร้างภาพปะติดจากวัสดุธรรมชาติ ใช้วัสดุธรรมชาติมาสร้างเป็นภาพโดยวิธีการตัดแล้วนำมาประดิษฐ์เป็นภาพต่างๆ เจ็ด ฐานการทำผ้าบาติก โดยการทำผ้าเช็ดหน้า ปลอกหมอน และผ้าตัดเสื้อ ผลจากการจัดกระบวนการเรียนรู้ บี เอ็ม ที Model สู่สถานศึกษาพอเพียงของโรงเรียนบ้านม่วงเตี้ย ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ คิดอย่างสร้างสรรค์ มีทักษะด้านการปฏิบัติ รู้จักการแก้ปัญหา และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ